ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่สิบสามต่อจากอนิเมะศูนย์กลางของสำนักมีลานกว้างขนาดใหญ่ คือลานประลองทะเลเหนือที่โด่งดังสุดในสำนัก ว่ากันว่าเมื่อนานมาแล้วบริเวณนี้เป็นที่ฝึกวรยุทธ์ของมังกรทะเลเหนือทว่าตอนหลังสำนักก่อตั้งขึ้นที่นี่จึงถูกสร้างเป็นลานกว้างใหญ่ แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีเพียงเหตุการณ์ใหญ่เท่านั้นที่จัดขึ้นที่นี่ และที่รวมพลของศึกปฏิยุทธ์ก็คือที่นี่ ลานนี้เพียงพอจะจุคนหลายแสนคน วันนี้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยทะเลมนุษย์ไร้สิ้นสุด ได้ยินเสียงเดือดพล่านน่าอัศจรรย์กระจายไปทั่วถึงขอบฟ้า ได้ยินอย่างชัดเจนในรัศมีร้อยลี้ เมื่อพวกมู่เฉินมาถึงพวกเขาเองก็อดจะอุทานไม่ได้ด้วยจำนวนคนที่มากมายสมแล้วที่เป็นสำนักศึกษาเป่ยชาง พวกมู่เฉินเองก็หยุดสายตาพวกเขามองไปยังลานประลองทะเลเหนือ ตรงลานประลองเป็นที่โล่งต่างจากพื้นที่ส่วนล่าง แต่ไม่ว่าจะโล่งขนาดไหนก็ไม่มีศิษย์คนไหนกล้าเสนอหน้าเข้ามาตรงนั้นตรงพื้นที่โล่งกว้างนั้นมีรูปปั้นทองแดงตั้งอยู่มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มีเกล็ดปลาทั่วร่างกายมีกรงเล็บและมีหางของมังกรภาพลักษณ์ดูเหมือนโหดเหี้ยมและทรงพลัง แม้ว่าจะเป็นแค่รูปปั้นแต่ยังมีความน่ากลัวแผ่กระจายออกมาบางทีเพราะพลังอำนาจทำให้ศิษย์ทั้งหลายนั้นไม่กล้าพอจะเดินเข้าใกล้นั่นอสูรผู้พิทักษ์ของสำนักศึกษาเป่ยชางมังกรทะเลเหนือใช่ไหม มู่เฉินมองรูปปั้นนั้นและสัมผัสได้ถึงพลังมังกรทะเลเหนือเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวจริงๆมังกรทะเลเหนือนั้นมีสถานะสูงส่งในสำนักศึกษาเป่ยชางแม้แต่ผู้อาวุโสชั้นฟ้ายังต้องแสดงความเคารพต่อเขามู่เฉินเองก็เริ่มเข้าใจแล้วแม้แต่ในหมู่เทพอสูรมังกรทะเลเหนือก็น่าจัดอยู่ในอันดับต้นบวกกับความจริงที่บากบั่นฝึกวรยุทธ์มาอย่างยาวนานพลังเรียกได้ว่าน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งในสำนักศึกษาเป่ยชางคงมีแค่ไม่กี่คนที่แข็งแกร่งกว่าเขาสายตาของมู่เฉินนั้นมองไปยังรูปปั้นมังกรทะเลเหนือตรงไปยังท้องฟ้า ตรงจุดนั้นมีสายตาเย็นชามองมายังเขานั่นคือเหอเหย่า ทั้งคู่ปะทะสายตากัน มู่เฉินกับยิ้มหากเป็นเดือนก่อนเขาคงกลัวเหอเหย่าอยู่บ้างแต่ตอนนี้ความกลัวทั้งหมดได้หายไปจนหมดสิ้น ถ้าพวกเขาต้องปะทะกันเหอเหย่าจะไม่ใช่ผู้ที่คุมชัยชนะอยู่ในมืออีกต่อไปเมื่อเหอเหย่ามองเห็นท่าทีไม่เกรงกลัวของมู่เฉินสายตาเยือกเย็นลงอีกหลายส่วนจากนั้นก็ละสายตาไปทว่ามู่เฉินรู้ว่าด้วยนิสัยใจแคบของอีกฝ่ายเขาไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ในศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้และพอมู่เฉินละสายตาจากเหอเหย่าเสียงลมก็พัดดังขึ้นจากด้านหลังพร้อมกับคลื่นหลิงคุ้นเคยนั่นคือหลีเฉียนทงมู่เฉินคุ้นเคยกับคลื่นหลิงสายนี้เป็นอย่างมากเขาไม่จำเป็นต้องหันกลับไปก็รู้ว่าใครเขาเห็นหลีเฉียนทงมาพร้อมกับพรรคพวกหลีเฉียนทงเองก็หยุดอยู่ด้านข้างมู่เฉินกับรั่วรี สายตานั้นมองรั่วรี่แต่ไม่กล้าพูดอะไร ก็เลยหันไปพูดคุยกับมู่เฉินแทนเจ้าแข็งแกร่งขึ้นถ้าไม่พัฒนาข้าจะกล้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน เขาไม่ได้แสดงท่าทีจองหองแต่ไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเขารู้ว่าถ้าแสดงท่าทีแบบนั้นเขาคงโดนดูถูกแทนถ้าทางเจ้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมศึกปฏิยุทธ์สินะ ถ้าเราเจอกันในศึกปฏิยุทธ์ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ารับมือเพียงสามกระบวนท่าแล้วนะ นั่นคือความตั้งใจของข้าเหมือนกันมู่เฉินพยักหน้า เมื่อสมาชิกชุมนุมเบื้องหลังรีเชียนทงเห็นมู่เฉินกล้าเผชิญหน้ากับหัวหน้าพวกเขาพวกเขาก็รู้สึกไม่พอใจในสายตาพวกเขาแม้มู่เฉินจะสามารถรับสามกระบวนท่าของรีเชียนทงได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามู่เฉินอยู่ในอันดับเดียวกับรีเชียนทงได้แต่ถึงไม่พอใจแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรสายตาพวกเขามองมู่เฉินด้วยความมาดหลายราวกับส่งคำเตือนข้าก็เข้าร่วมศึกปฏิยุทธ์กับเขาด้วยถ้าเราเจอกันข้าคงขอคำชี้แนะด้วยหน่อยนะรั่วรี่พูดขึ้น ใบหน้าหรีเฉียนทงเปลี่ยนไปจากนั้นก็ส่ายหน้าข้าไดีนมาว่าเจ้าทำร้ายที่ตั้งของชุมนุมมัคคาปีศาจใช่ไหม มู่เฉินพยักหน้าเรื่องนี้กระจายไปทั่วสำนักแล้วจึงไม่แปลกที่หรีเฉียนทงจะรู้โอหังไปหน่อยนะหรีเฉียนทงเอ่ย ตัวมู่เฉินเองเนี่ยคิ้วกระตุกเลยแต่ก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชายถ้าเจ้าไม่ได้ทำอะไรสักอย่างข้าจะเตรียมหาเรื่องเจ้าต่อเลยแค่นี้ยังปกป้องนางไม่ได้แล้วจะปกป้องนางในอนาคตได้ยังไงพอได้ยินแบบนี้เนี่ยมู่เฉินก็ได้จับมือรั่วรี่และพูดว่าศิษย์พี่รีเฉียนทงแม้ว่าตอนนี้ข้ายังไม่ทรงพลังแต่ถ้าใครก็ตามที่คิดบังอาจแตะต้องนางก็ต้องก้าวข้ามศพของข้าไปก่อน ดวงตารั่วรี่เนี่ยมีความอ่อนโยนเมื่อมองใบหน้ารอเราของชายหนุ่มรอยยิ้มบนใบหน้านั้นฉายความแน่วแน่จนไม่อาจสงสัยเขาได้ หรีเฉียนทงเองก็พยักหน้าส่วนเหอเหย่าถ้าข้าเผชิญหน้ากับมันในศึกปฏิยุทธ์ข้าจะกำจัดมันอย่างแน่นอนมู่เฉินพอได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มศิษย์พี่หรีเฉียนทงจะไปสู้กับใครข้าไม่มีสิทธิ์เอ่ยถามอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าข้าบังเอิญเจอกับมันบางทีเจ้าอาจไม่มีโอกาสทำแบบนั้น โอหังซะจริง จากนี้ก็ขึ้นกับความสามารถของเจ้าในศึกปฏิยุทธ์แล้วอย่าลงเหวก่อนไปถึงจุดสูงสุดก็แล้วกันมู่เฉินก็ยิ้มและไม่ได้พูดอะไรต่อเขาจับมือรั่วรี่เมื่อเวลาผ่านไปเราศิษย์ก็ทยอยรวมตัวกันที่นี่มากขึ้นมู่เฉินก็เห็นสู้เสียนสู้ริงเอ๋อและจอมยุทธอันดับต้นๆของทำเนียบมหาเทวะปรากฏตัวขึ้น นอกจากศิษย์ทรงอิทธิพลเหล่านี้ที่มีชื่ออยู่ในสำนักมู่เฉินก็รู้สึกได้ว่าท่ามกลางทะเลมนุษย์มีสายตาทะเยอทะยานมากมายเมื่อพวกเขามองเราศิษย์ทรงอิทธิพลบนท้องฟ้าแล้วดวงตาพวกเขาเต็มไปด้วยแววอยากเอาชนะสายตาคนเหล่านั้นไม่มีความเกรงกลัวแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับสิบอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะตัวมู่เฉินเองก็สัมผัสได้เรือนรางถึงสายตาเหล่านั้นสมแล้วที่เป็นสำนักศึกษาเป่ยชางคนที่อยู่ในทำเนียบมหาเทวะคือคนส่วนน้อยโดยที่คนส่วนใหญ่ทรงพลังยังซ่อนตัวอยู่ รอคอยวันที่ปีกสยายเต็มที่และโผทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าครั้งเดียว เห็นชัดว่าศึกปฏิยุทธ์เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำแบบนั้น เมื่อศิษย์รวมตัวกันมากขึ้นเสียงระฆังก็ดังขึ้นเสียงนั้นดังกระจายไปทั่วอาณาบริเวณทุกคนเองก็หยุดพูดคุยและมองไปยังจุดลึกสุดของสำนักที่นั่นมีนกสีฟ้าอมเขียวขนาดยักษ์กำลังโผบิน นกนั้นสร้างพายุขนาดใหญ่ขึ้นบนลานกว้าง สายตาทุกคนต่างมองไปยังนกนั้นพูดแบบเจาะจงคือมองบนหลังนกมีชายชรากลุ่มหนึ่งอยู่บนนั้นทุกคนเหมือนชายชราแก่ธรรมดาแต่ไม่มีสักคนเดียวที่กล้าดูถูกชายชราอ่อนแอเหล่านี้เนื่องจากสิ่งที่ซ่อนคือพลังทำลายล้างอันน่ากลัวและตรงหน้ากลุ่มเป็นชายกลางคนรูปร่างสูงในชุดสีฟ้าอมเขียวใบหน้าเขาราวกับหยกดวงตาทั้งคู่ประหนึ่งดวงดาวไร้ขอบเขตเมื่อมองให้ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปไม่สามารถปีนตายกลับมาได้ราวกับว่าสวรรค์และโลกจะสะท้อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น เขายิ้มยามมองเราหนุ่มสาวที่มีสีหน้าเคารพยำเกรงและดวงตาสะท้อนถึงประสบการณ์เช่นคนฉลาดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน เขาคือมู่เฉินมองชายคนนั้นแล้วพูดขึ้น เขาคือท่านอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเปยชางอาจารย์ใหญ่ไถชางหรีเฉียนทงพูดขึ้นแม้แต่คนยิงในศักดิ์ศรีอย่างเขายังเคารพ เขาไม่คิดเลยว่าแม้แต่อาจารย์ใหญ่ยังปรากฏตัวคนสำคัญแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะพบกันได้ทุกวันหนุ่มสาวทั้งหลายไม่เจอกันตั้งหนึ่งปีข้าดีใจนักที่เห็นว่าพลังพวกเจ้าพัฒนาขึ้นไทชางยิ้มเมื่อมองศิษย์หนุ่มสาวจำนวนนับไม่ถ้วน เสียงคมชัดนั้นดังสะท้อนไปทั่วทุกคนคลื่นเสียงนี้ยังทำให้คลื่นหลิงในร่างของศิษย์เชื่องลง ราวกับเสียงเทพเสียนที่ฟังแล้วรู้สึกสดชื่น มากจนแม้แต่ดวงวิญญาณยังฮึกเหิมคลื่นหลิงในร่างพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตชีวาเป็นพลังที่น่ากลัวเหลือเกิน มู่เฉินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายนี่เป็นพลังแบบไหนกันนะแค่คำพูดก็พอปลุกเร้าวิญญาณให้ฮึกเหิมได้แล้วเสียงนั้นทำให้รู้สึกร่างกายพวกเขาได้รับการฟื้นฟูและมีพลังขึ้น นั่นคือเสียงสวรรค์ไถชาง ลือกันว่าสิ่งนี้เกิดมาจากส่วนหนึ่งของคัมภีร์เทพเจ้าในอดีตแค่ใช้เสียงนี้อาจารย์ใหญ่ไถชางก็สามารถฆ่าจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนได้แล้ว ฆ่าจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนโดยใช้แค่เสียงนะหรือ มู่เฉินเนี่ยตัวชาไปหมดเขารู้ว่าอาจารย์ใหญ่ไถชางนั้นใช้พลังที่แท้จริงแต่นี่จะไม่น่ากลัวเกินไปหน่อยหรือสำหรับศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้ข้าคิดว่าทุกคนที่นี่น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีข้าไม่เสียเวลาไปกับการบอกกฎแต่ขอเตือนว่าศึกปฏิยุทธ์ปีนี้จะเป็นปีที่สาหัสสุดเนื่องจากมีผู้พิทักษ์สามคนในด่านสุดท้าย ไถชางยิ้มและโบกแขนเสื้อท้ามิติตรงหน้านั้นสั่นไหวจากนั้นปรากฏกระจกบานใหญ่ภายในกระจกมีภูเขายิ่งใหญ่ที่บนยอดเขานั้นมีเนินเขาสามลำดับและบนเขาเหล่านั้นมีเมฆหมอกลอยอยู่ซึ่งเหมือนจะซ่อนเร้นจอมยุทธทรงพลังเอาไว้ ศิษย์จำนวนมากแลกเปลี่ยนสายตากัน พวกเขารู้ว่าต้องเอาชนะผู้พิทักษ์ให้ได้เท่านั้น จึงจะสามารถได้รับการเสริมคลื่นพลังครั้งสุดท้ายได้ มิฉะนั้นแสงริงที่ทุกคนได้รับก็จะไม่มีค่า ในอดีตมีผู้พิทักษ์คนเดียวที่ปกป้องด่านสุดท้าย ไม่มีใครคิดว่าครั้งนี้จะยากเย็นแสนเข็ญ จากหนึ่งเปลี่ยนเป็นสามและไม่รู้ว่าจะเป็นสามคนไหนแห่งหอคุมกฎ สายตาทั้งหมดมองจอแสง หมอกบริเวณนั้นจางหาย ในที่สุดเผยร่างคนทั้งสามที่นั่งอย่างเงียบๆ ทว่าท่าทีพวกเขาดูราวกับมังกรดุร้าย มองท่าทีพวกเขา แม้แต่หลีเฉียนทงยังเปลี่ยนไป ศิษย์คนอื่นเองก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ทั้งสามคนนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่ของหอคุมกฎ พวกเขาคือจอมยุทธสามอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะรุ่นก่อน เสียงนั้นดังขึ้นมาทำให้ศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนนั้นถอนหายใจ ครั้งนี้พวกเขาถึงกับส่งแม่ทัพใหญ่ของหอคุมกฎมาเลย ชักจะยากเกินไปแล้ว พวกเขาคือแม่ทัพใหญ่ทั้งสามแห่งหอคุมกฎหรือ สายตามู่เฉินนั้นมองไปที่กลุ่มหมอกเรือนลาง จอมยุทธทรงพลังทั้งสามดูเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ ผู้พิทักษ์ด่านสุดท้ายในครั้งนี้เป็นพวกเขาจริงด้วย แม้แต่รีเฉียนทงเขายังรู้สึกถึงแรงกดดันเมื่อเผชิญหน้ากับทั้งสามคนที่เคยอยู่ในตำแหน่งสูงสุดในทำเนียบมหาเทวะในอดีต ยิ่งกว่านั้นยังมีผู้พิทักษ์ถึงสามคน การต่อสู้ด่านสุดท้ายครั้งนี้นับว่าตึงมือจริงๆ แม้ว่าเขามั่นใจในพลังของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ได้ทะนงตนจนถึงขั้นที่ว่าสามารถเผชิญหน้ากับสามคนนั้นได้ทั้งหมดในคราวเดียว ทั้งสามไม่ใช่จอมยุทธธรรมดา ย้อนกลับไปตอนที่พวกเขาเข้ามาในสำนักศึกษาเป่ยชาง ทั้งสามคนก็เป็นจอมยุทธที่เขาต้องแหงนหน้ามองทั้งนั้น ตามกฎศึกปฏิยุทธ์ไม่ว่าจะเก็บแสงริงได้มากแค่ไหน ถ้าไม่ผ่านการต่อสู้ด่านสุดท้าย งานหนักที่ทุกคนทำมาก็จะกลายเป็นอากาศ และแสงริงที่สะสมมาได้แบบเลือดตาแทบกระเด็น ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น และพวกเขาจะสูญเสียผลประโยชน์จากการเสริมคลื่นพลัง นี่เป็นเรื่องสำคัญสุดสำหรับผลประโยชน์ของศิษย์ทุกคนที่เข้าร่วมศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้ เห็นได้ว่าศิษย์จำนวนมากก็มีความคิดแบบนั้น บรรยากาศในร้านจึงเปลี่ยนไป คนจำนวนมากต่างนิ้วหน้าคิ้วขมวด ขณะกวาดมองสายตาของคนที่สามารถทำให้พวกเขาสบายใจได้ ทำไมเซินช่างเสริงไม่เข้าร่วมศึกปฏิยุทธ์ปีนี้ล่ะ ถ้าเขาไม่มาเข้าร่วม ข้าว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะผ่านด่านทดสอบไปได้ ถูกพึ่งได้แค่รีเฉียนทง ข้าว่าไม่พอจะต่อกรกับแม่ทัพพวกนั้นหรอกนะ เสียงพูดคุยดังไปทั่วลาน คนจำนวนหนึ่งก็มองหาศิษย์อันดับหนึ่งในทำเนียบมหาเทวะ มีเพียงเขาเท่านั้น พวกเขาถึงรู้สึกอุ่นใจว่าตัวเองจะสามารถได้รับการเสริมพลังอย่างไม่ติดขัด เทียบกับพวกเขาแล้ว มู่เฉินไม่ได้มองไปหาใคร จากมุมมองเขา เขาคิดว่าพึ่งพาตัวเองดีกว่า เป็นข้อเสียหากจะพึ่งพาคนอื่นเสมอไป แม้ว่าเซินช่างเสริงจะทรงพลัง ถ้ากลับมาทันศึกปฏิยุทธ์ก็เป็นเรื่องสามารถเขย่าหัวใจคนได้ แต่เขาไม่อยากจะฝากความหวังไว้กับใครหรอก ใบหน้าหลีเฉียนทงยังคงเรียบ สีหน้าของเขาดูสบาย ไร้การเปลี่ยนแปลง เขาปล่อยให้เสียงกระซิบนั้นดังไปทั่ว บนหลังนกสีฟ้าอมเขียวไทชางนั้นยิ้มพวกเจ้ามีข้อคัดค้านในศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้ไหมถ้าไม่มีก็เปิดมิติหลิงกวงกันเถิด มิติหลิงกวงคือสมรภูมิศึกปฏิยุทธ์ที่นี่เป็นมิติขนาดเล็กที่สำนักศึกษาเปยชางสร้างขึ้นมาเองทุกปีมิติหลิงกวงจะเปิดออกเพื่อรองรับศึกปฏิยุทธ์เหล่าศิษย์ได้แต่มองหน้ากันและทำได้เพียงพยักหน้าอย่างจนใจ ดูแล้วเซินช่างเสิงคงไม่กลับมาถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาคงแทบไม่มีโอกาสจะชนะด่านสุดท้ายได้ แม่ทัพใหญ่สามคนนั้นมีชื่อเสียงสูงส่งที่ไม่ได้จำกัดเพียงในสำนักศึกษาเปยชางแม้แต่ในทวีปเปยชางพวกเขามีชื่อเสียงเช่นกัน แม้จะไม่ได้หมายความว่าถ้ามีเซินช่างเสิงแล้วพวกเขาจะชนะด่านสุดท้ายได้แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีโอกาสชนะมากขึ้นถ้าเซินช่างเสิงร่วมมือกับหลีเฉียนทง ไถชางเองก็ยิ้มเมื่อมองสถานการณ์นั้นเขาโบกแขนเสื้อทีหนึ่งมิติเบื้องหน้าก็บิดเบี้ยวขณะแสงสั่นไหวประตูบานใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาพร้อมกับแผ่พลังหลิงไร้ขอบเขตออกมาจากประตูบานนั้นได้เวลาแล้วศึกปฏิยุทธ์ปีนี้เริ่มได้ไทชางนั้นเห็นประตูมิติเปิดขึ้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นมาศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนพยักหน้าไฟแห่งการต่อสู้ก็ลุกโชติช่วงในดวงตาไม่ว่าอย่างไรการยอมแพ้ก่อนถึงด่านสุดท้ายไม่ใช่วิถีของศิษย์สำนักศึกษาเปยชางแม้ว่าศึกปฏิยุทธ์ในปีนี้จะไม่มียอดฝีมืออย่างเซินช่างเสิงพวกเขาจะพยายามให้ถึงด่านสุดท้ายให้ได้ ขณะที่ผู้แข่งขันเตรียมทะยานเข้าไปในมิติหลิงกวงเสียงลมก็ดังขึ้นคือหลิงที่น่ากลัวนั้นก็พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า ฮ่าฮ่าศึกปฏิยุทธ์จะขาดค่าไปได้ยังไงเสียงหัวเราะดังไปทั่วศิษย์พี่เซินช่างเสิงเขากลับมาแล้วทั่วทั้งร้านปะทุขึ้นศิษย์หลายคนมีสีหน้าตื่นเต้นพวกเขาส่งเสียงโห่ร้องอย่างอดไม่ได้ ในที่สุดสุดยอดฝีมือแห่งทำเนียบมหาเทวะก็กลับมา ภายใต้เสียงโห่ร้องนั้น ลำแสงสายหนึ่งพุ่งมาจากทางไกล และปรากฏตัวขึ้นชายชุดดำยืนอยู่บนอากาศด้วยท่าทีอหังการาวกับเหยี่ยวกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนสายตานับไม่ถ้วนนั้นมองร่างนั้นด้วยความเทิดทูน ในหมู่ศิษย์รุ่นนี้เซินช่างเสิงนับว่าเป็นยอดคนในหมู่คน อันดับของเขาในทำเนียบมหาเทวะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถก้าวผ่านไปได้ ในที่สุดก็มาแล้วหรือ หรีเฉียนทงมองชายชุดดำนั้นไฟแห่งการต่อสู้ปะทุขึ้น ถ้าเซินช่างเสิงไม่อยู่ในศึกปฏิยุทธ์ปีนี้คงจะน่าเบื่อไม่น้อยเขาก็คือศิษย์พี่เซินช่างเสิงนะหรือ โจหลิงเยี่ยชิงหลิงกับคนอื่นก็มองร่างนั้นด้วยความเคารพหลังจากเข้าสำนักศึกษาเปยชางพวกเขาได้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับชื่อของจอมยุทธแห่งทำเนียบมหาเทวะมู่เฉินเองพยักหน้าเมื่อมองคนที่มาใหม่จากนั้นก็มองบรรยากาศที่เดือดพล่านรอบๆตอนนี้ในสำนักเซินช่างเสิงนับว่าเป็นเรือธงหนึ่งเดียวสามารถนำผู้คนจำนวนมหาศาลขนาดนี้ได้ ถึงจุดนี้แม้แต่จอมยุทธฟ้าประธานอย่างรีเฉียนทงยังดูด้อยกว่า ท่านอาจารย์ใหญ่ข้ามาช้าไปหรือไม่ขอรับ เซินช่างเสิงนั้นมองไถชาง ไถชางกับยิ้ม และเขาก็พูดขึ้นว่าเจ้ากำลังอยู่ในภารกิจล่ามั่วหลงจื้อไม่ใช่หรือหรือว่าทำสำเร็จแล้วก็เลยกลับมาได้เมื่อไถชางพูดแบบนี้ก็ทำเอาหัวใจศิษย์จำนวนมากสั่นไหวมั่วหลงจื้ออันดับสองบนกระดานล่าค่าหัว เมื่อเซินช่างเสิงได้ยินคำพูดอาจารย์ใหญ่เขาก็ยิ้ม ข้าสู้กับมันอยู่หลายรอบแต่มันยังหนีไปได้รอให้จบศึกปฏิยุทธ์ในปีนี้และได้รับการเสริมขึ้นพลังอีกครั้งข้าน่าจะฆ่ามันได้คำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้สีหน้าศิษย์ฝีมือดีหลายคนมีใบหน้าเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวเซินช่างเสิงนั้นไปถึงระดับนั้นแล้วหรือพวกเขาจะไล่ตามทันหรือไม่จอมยุทธอันดับหนึ่งแห่งทำเนียบมหาเทวะไม่ใช่เรื่องโม้เลยหลีเฉียนทงกับหลีตาไฟแห่งการต่อสู้นั้นไม่ได้อ่อนลงแม้แต่นิดหลีเฉียนทงไม่ได้เจอกันนานเลยนะไม่ต้องมองข้าอย่างนั้นตั้งแต่แรกหรอกมั้งข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าพัฒนาฝีมือไปถึงขั้นไหนแล้วในช่วงนี้ระวังโดนข้าแซงหน้ากันแล้วกัน ฮ่าฮ่าข้าเองก็อยากเห็นว่าเจ้าพัฒนาคัมภีร์เทพเทียนเฉียนไปถึงขั้นไหนแล้วเหมือนกัน ในทำเนียบมหาเทวะหลีเฉียนทงนับว่าเป็นจอมยุทธคนเดียวที่อยู่ในสายตาเขาส่วนคนที่เหลืออย่างเหอเหย่าเขาไม่ได้สนใจ เซินชางเสิงกับยิ้มและมองเหอเหย่า ชื่อข่วงและคนที่ติดอันดับสิบของทำเนียบมหาเทวะ จากนั้นสายตาเขาก็มองมู่เฉินพร้อมกับอึ่งสำหรับมู่เฉินแล้วเซินชางเสิงจำได้ดีทีเดียวตอนนั้นมู่เฉินสามารถฆ่าไปเสียนด้วยขุมพลังยงเทียนเท่านั้นยิ่งกว่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับมั่วหลงจื้อมู่เฉินยังมีอาการนิ่งสงบสภาวะจิตใจแบบนี้ไม่ใช่จอมยุทธธรรมดาจะมีกันได้เมื่อมู่เฉินเห็นสายตาของเซินช่างเสิงเขาก็ยิ้มในเมื่อคนที่พวกเจ้ารอคอยมาถึงแล้วงั้นก็เปิดศึกได้เลย ไทยช่างยิ้มและมองเราศิษย์ที่พากันเฮโร่กันอย่างดีใจ การมาถึงของเซินช่างเสิงสร้างความมั่นใจให้คนจำนวนมาก เมื่อจบคำพูดประตูมิติขนาดใหญ่ก็ระเบิดแสงเจิดจ้าอีกครั้งฮ่าฮ่ารุยกันเลยทุกคนรีเชียนทงเจอกันอีกทีที่ลานแสงนะเซินช่างเสิงก้าวไปข้างหน้า มีเพียงเสียงหัวเราะเท่านั้นที่ดังอยู่ เมื่อเซินช่างเสิงเคลื่อนไหวก็ทำให้เกิดความกระโรนไปทั่วลานนั้นร่างคนจำนวนนับไม่ถ้วนทะยานออกไปพุ่งผ่านเส้นขอบฟ้าเข้าไปยังประตูบานใหญ่ รีเฉียนธงทะยานออกไปพร้อมกับพรรคพวกเข้าไปยังประตูแสงนั้นเราเองก็ไปกันเถิด พี่มู่สู้ตายนะที่เบื้องหลังสมาชิกชุมนุมเทพธิดารั่ว ก็ชูกำปั้นขึ้น ส่วนมู่เฉินก็โบกมือให้กับพวกเขา ก่อนจะจับมือของรั่วรี และพุ่งทะยานเข้าสู่มิติริงกวง บนหลังนกสีฟ้าอมเขียว ไทชางเองก็ยิ้ม จากนั้นก็เบนสายตาไปยังจอแสงที่กำลังฉายภาพด่านสุดท้ายของมิติริงกวง ที่เรียกว่าลานแสง มีสามแม่ทัพใหญ่เฝ้าปกป้องอยู่ ฮ่าฮ่าศึกปฏิยุทธ์ปีนี้ชักสนุกขึ้นมาหน่อยแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นสามอันดับแรกทำเนียบมหาเทวะรุ่นเก่ากับรุ่นปัจจุบันใครจะเก่งกว่ากันนะ เมื่อเราบรรดาผู้อาวุโสที่ยืนด้านหลังได้ยินแบบนี้ พวกเขาเองก็ยิ้ม แม้ว่าหน่วยก้านของศิษย์เหล่านี้จะดูยอดเยี่ยม บวกกับอัจฉริยะอย่างเส้นช่างเสิงและรีเฉียนทง แต่พวกเขายังขาดไปอีกเล็กน้อย หากต้องการท้าทายอำนาจของสามแม่ทัพใหญ่ ศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้ ไม่แน่ถ้าพลาดขึ้นมานิดเดียว ทุกคนอาจจะกลับหน้ามือไปหลังมือก็ได้ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ